เฮ้ย
นี่
อาซอเร็วเข้าเร็วเข้าอาซอเร็วเร็ว
เดี๋ยว จะทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี่เข้าไป
นี่ขอโทษนะขอดูห้องนอนคุณหน่อย
นิ่งๆไว้นิ่งนิ่ง
ไม่ได้นะเดี๋ยว
นิ่ง อย่าขยับนะไอ้โรคจิต
ฮะ
ไอ้
นี่ เข้ามาในห้องนอนผมทำไมจะบอกให้นะผมแจ้งตำรวจจริงด้วย
อย่านะไอ้โรคจิตไป ดีสิไปแจ้งเลยสิดูสิตำรวจจะจับใครอ่ะ
นี่ ทำไมคุณเก็บข่าวของเห่าเหลียนยังจับตาดูฉันด้วยคุณเป็นใครกันแน่น่ะ
ไอ้โรคจิตไอ้บ้ากามด้วยนี่นะ
เดี๋ยวมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ปล่อยเห่าจีนะ
ไอ้บ้าปล่อยแล้วปล่อยไอ้โรคจิต
เดี๋ยวฟังก่อน
ปล่อยเขาสิ
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเฮ้ย
นี่
นี่ฟังผมอธิบายก่อนสิ
ก็พูดมาสิ
ผมไม่อยากทำร้ายพวกคุณ ผู้หญิงที่ตายในรถเห่าเหลียง ชื่อฟางจัวหลิน เป็นภรรยาผมเอง
ฮะ
ตั้งแต่ต้นจนจบ ผมไม่เชื่อว่าเมียผมมีชู้ แต่ทำไมจัวหลินตายในรถของเห่าเหลียง ผมรับไม่ได้ ผมอยากรู้ว่าเห่าเหลียงเป็นคนยังไง
คุณถึงได้ปลอมเป็นเพื่อนเห่าเหลียนเพื่อใกล้ชิดกับเรางั้นเหรอ
ใช่แล้ว คุณเข้าใจเห่าเหลียงมากที่สุด เขาอาจจะมีเรื่องกับคนอื่นจนทำให้จัวหลินเดือดร้อน ผมว่าคุณก็ต้องพิสูจน์หาความจริง
คดีนี้ตำรวจสืบสวนแล้วแล้วก็ปิดคดีแล้วด้วยอ่ะอย่ามารบกวนเราอีกเลย
เรื่องนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เชื่อผมเถอะ
เชื่อคุณเหรอ คุณหลอกพวกเราจะให้เราเชื่อคุณอีกเหรอ คุณฟังให้ดีนะเราแค่อยากใช้ชีวิตอย่างสงบอ่ะ ฉันไม่อยากรู้ความจริง เอาจีไปกันเถอะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไรเล่าอย่าแอบถ่ายอีกนะไม่งั้นจะแจ้งตำรวจจับคุณแน่เลย
ฟังผมพูดก่อนสิ
很重，已没法对抗残局。也许解脱心结后能释。